ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา เล่น part 2ครับท่านผู้ชมซึ่ง ที่จะเป็นเชฟฉบับ koko part 2ซึ่ง ตอนนี้ผมเลเวล15แล้วผมก็จะสอนเรื่อง ต่างๆในการทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็ การเอาของนะครับ ซึ่ง ผมต้อง ไปเอา ถ้าของเราผมต้องไปเช็คสต็อกก่อนว่าของมันหมดหรือเปล่า ถ้าของหมดผมก็ต้องไปสั่งของแล้วก็ไปเอาของครับ ซึ่งเปปเปอโรนีของต่างๆยังเต็มกันอยู่เลยผมก็ไปขอดูก่อนว่า มีอะไรให้ผมทำหรือเปล่า ซึ่งมีคนสั่ง ผมจะเอาทำพิซซ่าฮาวายเอียนให้แล้วกันครับ พิซซ่าฮาวายเอียนก็ทำง่ายครับ ซึ่งผมจะสอนทำให้ครับ ซึ่งเราก็ต้อง เอาแป้งขนมปังเนี่ยครับ เอามาใส่ แล้วทำกดที่แม่พิมพ์เพื่อทำเป็น พิซซ่าครับ แล้วก็ทำพิซซ่าแล้วเราก็จะได้พิซซ่ามาแล้ว ซึ่งผมก็จะเอาไปวางไว้ตรง นี้ก่อน แล้วผมก็จะไปเอามะเขือเทศนะครับ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ย ผมก็จะต้องเอาประมาณสักประมาณ2อัน เอามาไว้ตรงนี้
เขาดูจากข่าวสังคมในทีวี แล้วรู้ว่าอาสุนัยหนีไปปรึกษาคุณหมี
ซึ่ง ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะเอามาใส่ในตัวเครื่องปั่น แล้วผมก็จะใส่ไว้ในเครื่องปั่นนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ต้อง เขือเทศ2ชิ้นเอาไปปั่น
ในตู้เซฟที่ครูใหญ่เตรียมไว้
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนบ้างนะครับ
กุญแจให้คุณหนูดู
ซึ่งผมก็จะวางไว้ตรง นี้นะครับ แล้วก็ปั่นได้เลย ปั่นแล้วผมก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ไปเทตรงพิซซ่าได้เลยครับ ซึ่งพิซซ่าเราก็จะได้ประมาณ 50 หรือว่า 49 ได้
ผมเชื่อว่าสังคม
เต็ม100 97% แล้วผมก็จะไปเอา ชีสบล็อกครับ เป็นชีสบล็อกแล้วเราก็ต้องเอาไปตรงเครื่องบด เพื่อได้เป็นชีสฝอยมาครับ ซึ่งออเดอร์ที่ผมสั่งไปเมื่อกี้ผมจองหรือยัง ผมจองน่าจะจองไปแล้วนะ
ว่าจะทำทุกวิถีทาง
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะไปวางไว้ที่
แล้วเลิกขัดกันให้ได้
พิซซ่า แล้วก็ผมต่อไปนี้ผมก็ต้องเอาสับปะรดมาตัดใส่ แต่ผมก็ต้องฝืนใจทำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสับปะรดมัน ไม่ควรจะไปอยู่ในพิซซ่าเลย ช่างมันเถอะครับ แต่ผมก็ต้องทำอยู่ดีแหละ
ช่วยคนของที่กลับใจได้จริง
แต่ขอร้องเถอะแม่สองหนุ่มอิตาเลียนมาฆ่าผมเถอะฮะ ซึ่งผมหาสับปะรด
โหเหี่ยวเจอโค้นขยะ
เนี่ยจะละ
นี้
สับปะรดมา1ชิ้น ขอโทษที่ขออภัยครับที่โทรศัพท์มันกระตุกนิดหน่อย แต่ใครเอามีดไปไว้ไหนเนี่ย มีด แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาเครื่อง มีด จะหา มีด respawn เพิ่งผมก็ได้มาละมีด แล้วผมก็จะสับ แล้วเราก็จะได้มาแล้วแล้วเราก็จะโยนมาให้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะเอามาวางไว้ตรง ไม่เห็นเลย ก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เราได้แล้วผมก็จะวางไว้อีก
อยู่ตั้ง
ได้แล้ว
เอาผิดหรือเปล่า
ผมก็จะได้พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนมาแล้วแล้วผมก็จะเอาไป ไว้ใน ตู้อบนะครับท่านผู้ชม ซึ่งขออภัยที่อาจจะไม่เสียงที่เบาไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีเสียงรบกวนเยอะครับ ผมจะไม่มีทุนไปสร้างห้อง เอาไปห้องแบบ มีส่วนตัวเท่าไหร่เลยก็ต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ชม
เราให้แบบ
ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม พิซซ่าเราได้แล้วนะครับ เราก็พริก
เราคู่ที่ไปเลย
เราก็จะได้ พิซซ่านะฮาวายเอียนมาแล้ว ซึ่งผมก็จะไปเสิร์ฟได้เลย
เก็บของห่าง
ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะได้มาแล้ว ซึ่ง ของต่างๆที่เราต้องสั่งแล้วก็ต้องเอาไปเอาด้วยนะครับ ซึ่งอย่างหนึ่งคือ การที่ทำกับข้าวอยู่เนี้ย เนี่ยครับนักเก็ตใช่ไหมผมก็จะสอนทำนักเก็ตครับ บางคนอาจจะไม่รู้คือการทำนักเก็ตเนี่ย เราก็ต้องไปเอาหน้าอกไก่มาประมาณ1ชิ้น มาหน้าอกไก่นะครับมา แล้วก็เราต้องเอามาวางไว้ตรง นี้ก่อน แล้วผมก็จะเอามีดมา สับ เราก็จะได้นักเก็ต มาแล้ว แล้วผมก็จะต้องไปเอา นี่ครับตะแกรง ตักของทอด ซึ่งผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาไก่ นักเก็ตลงไปเพื่อผมจะเอาไปทอดนะครับ ซึ่ง วางไว้ก่อน แล้วระหว่างทอดผมก็จะต้องไปหยิบจานมาครับท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยนะครับที่เสียงอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ต้องไปเอาจานมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็รอให้ไก่มันสุก พอไก่มันสุกเนี่ยมันจะร้องแบบติ้ง เพื่อบอกว่าไก่มันสุกแล้วนะ ขออภัยที่คำหยาบสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม คือผมก็ต้องมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางในจานได้เลยครับท่านผู้ชม แล้วถ้าใครอยากสั่งซื้อของ ผมก็ต้องไปรับไปที่โรงงานครับ ซึ่งโรงงานผมก็ต้องขับขี่รถไปเอง แล้วผมก็จะสอนวิธีไปเอาของครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ผมต้องทำกับข้าวให้เสร็จก่อน แล้วก็ล้างจานด้วย ถ้าท่านผู้ชมอยากอัปเกรดก็บอกผมได้ครับ เดี๋ยวผมสอนอัปเกรดเรื่องต่างๆ แล้วก็ เรื่องแป้งครับท่านผู้ชมคือมักกะโรนีชีสไม่ทำแล้ว ผมก็จะสอนเรื่องวิธีต้องสั่งของนะครับท่านผู้ชม สั่งของเนี่ยผมก็จะต้องไปที่สั่ง วัตถุดิบ แล้วผมก็จะสั่งอาหาร ซึ่ง สิ่งที่ขาดไป ก็คือไก่ครับ ไก่มา5 อัน แล้วก็หน้าอกไก่ ประมาณ5 อัน แล้วก็วางออเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็ล้างตะกร้าด้วยครับ ซึ่ง ตาม เส้นสีเขียวได้เลยครับท่านผู้ชม ซึ่งมันจะนำทางเราไปที่ โรงจอดรถ ครับ ซึ่งผมก็ต้องไปที่โรงจอดรถเพื่อจะไปเอาสินค้ามานะครับท่านผู้ชม ซึ่งโรงจอดรถมันจะเละตุ้มเปะอันนี้แหละครับ เพราะ รีเวิร์สรถบรรทุกนี่ครับ เป็นแบบนี้แหละ เป็นเรื่องปกติ มันก็ตั้งขึ้นรถ ไปเอาของนั่นแหละพูดง่ายๆ ชนรถลูกค้าแม่ง หมั่นไส้ บอกกูร้านอาหารไม่อร่อยเหี้ย ขอโทษด้วยนะครับที่มีคำหยาบ ท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะ <sighs> ผมลิ้นพันท่านผู้ชม คือคลิปนี้อาจจะ มีน้อยไปหน่อยครับ แต่ก็ต้องขออภัยนะครับที่ห่างไปตั้งหลายวัน ซึ่งผมต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะเอาของใส่ไว้ในนี้ เพื่อจะขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวน แล้วผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ลงไปเรื่อยๆให้หมด แล้วผมก็จะเอาสินค้า ไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เอาของลงเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมผมเอาสินค้าไว้ที่หลังรถเรียบร้อยแล้วผมก็จะขับออกไปบ้านนี้ แล้วผมก็ต้องดูหลังรถด้วยว่าของตกหรือเปล่า พอ ผมก็ขับรถไปที่โรงจอดรถเหมือนเดิมครับ ซึ่งแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมก็ต้องถอยรถลงเข้าโรงจอดรถ นั่นว่าแล้ว ครับพอเราถอยมาเสร็จแล้วผมก็ต้องปรับมาที่มุมมองเหมือนเดิมแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ มันจะมีคันโยกเพื่อเปิดเอาสินค้า มาครับ ซึ่งตรงนี้มันติดมาครับก็จะโยนไป ขออภัยครับ มันเครื่องผมกดผิด เราก็จะได้เงินมาเพิ่มเลยครับ ประมาณ 6.3 เซนหรือว่าประมาณ เยอะอยู่นะครับ ผมก็จะเอาเงินไป เพื่อเอาไปอัปเกรดได้ แล้วผมก็จะต้องไปดูแลลูกค้าก่อน ผมจะขยันลงคลิปนะครับ ขอโทษที่ห่างไป 6 วัน นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง รายนี้สั่งไข่เจียวส่วนเดี๋ยวผมต้องไปทำไข่เจียวแป๊บหนึ่ง ซึ่ง ผมไปเอา ซึ่งไข่เจียวก็ทำง่าย ซึ่งผมก็ต้องเอาไข่มาประมาณตอก คลิปนี้ผมว่าจะติดเหลืองแน่นอนเลยว่ะ ตอกไข่นะครับ เราต้องตอกไข่นะครับ ลงไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะเอาแม่พิมพ์มาตรงนี้ เอาไข่แตก วางในแม่พิมพ์นะครับ ท่านผู้ชม แล้วเราก็จะ ฮะ What เมื่อกี้ยังเห็นนี่แม่พิมพ์อยู่เลย ออกไม่ได้ยังไงวะ แล้วเราก็จะได้มาแล้ว แล้วผมก็จะเอา มันมาใส่ เฮ้อวางดีๆไม่ชอบ ชอบให้ตก เป็นครัวที่งานยุ่งซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเอาบี้มันครับพอบี้ได้แล้วผมก็จะปิดเครื่อง โยนไว้ที่เดิม แล้วผมก็จะเอามันไปเทนะครับท่านผู้ชม ทำง่ายๆเลยคือ ผมจะเทในกระทะแบบนี้ 24 มิลลิกรัม ซึ่งผมก็จะรอมันแป๊บนึง รอให้มันเสร็จนะครับ ได้แล้ว ไข่เจียวก็ ปิดแก๊สแล้วผมก็จะเดินไปเอาจานเพื่อจะเอาไข่มาเทใส่จานนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันก็ทำง่าย ซึ่งเกม Generate Cooking มันก๊อปจากเกม Generate ซึ่งมันก๊อปจากเกม Cooking Simulator ครับ ซึ่งเป็นเกมทำอาหาร เผื่อใครอยากรู้นะครับท่านผู้ชม คือผมก็จะหยิบไข่เจียวมาใส่ใน จานไว้แบบนี้ แล้วผมก็จะเอา จานวางไว้ก่อนนะครับ ก็เก็บไว้ เราก็จะหยิบจานมาท่านผู้ชม ซึ่งผมจะต้องเอาไปเสิร์ฟ ซึ่งในร้านนี้ไม่มีแทบไม่มีคนเลย ไม่มีคนเล่นผม เหลือผมคนเดียวแล้ว งานยากของผมเลยครับซาลาเปา ซาลาเปาทำง่ายๆครับ เข้ามาในร้านเมื่อกี้ ซึ่งผมก็ทำซาลาเปาครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอา แป้งมาครับแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ต้องขออภัยนะครับที่เสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ต้องเอาแผ่นปอเปี๊ยะมา แล้วก็เราก็จะได้แผ่นปอเปี๊ยะมาแล้วครับ ซึ่งผมก็ จะต้องไปเอา เนื้อสเต็กมาครับท่านผู้ชม ซึ่งแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้เนื้อมาแล้ว อันนี้ จะวางไว้ตรงนี้ ผมจะไปเอาแป้งก่อน เพื่อเมื่อกี้สั่งซาลาเปาใช่ไหมครับ ผมก็จะต้องไปเอาแป้งมา โอเค แป๊บนึงนะครับ ผมทำแป้งผิด ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ต้องทำแป้งเป็นแป้งซาลาเปาครับ แล้วผมก็จะเอาเนื้อก้อนวางบน แป้งซาลาเปา แล้วก็พับ เราก็จะได้ ซาลาเปา เนื้อก้อนมาแล้ว ซึ่งผมก็จะเอามาวางปุ๊บแบบนี้ แล้วก็พับอีก วางไว้ แล้วผมก็จะออกไปดูคิวลูกค้าว่ามันเวลาใกล้หมดหรือยังครับ ซึ่งผมก็จะหยิบเนื้อก้อนมาประมาณนี้ ซึ่งขออภัยเรื่องเสียงที่ผมอาจจะมีน้อยนะครับ แต่ว่าก็ผมยังไม่มีปัญญาซื้อห้องไงครับ <laughs> ห้อง ก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ต้องเป็นแบบนี้แหละ ซึ่ง ผมมีเซอร์ไพรส์สำหรับก่อนจบคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชม จะคอยดูกันว่ามาเซอร์ไพรส์นั้นจะเป็นอะไร แล้วผมก็ต้องไปเอา กระทะทอดมาวางไว้ก่อน แล้วก็วางซาลาเปาลงไปครับ แต่จริงๆมันเรียกว่าเกี๊ยวแหละ แต่มันคือซาลาเปาครับ ไม่ใช่เกี๊ยว โยนทิ้ง ซึ่งผมก็จะได้เกี๊ยวมาแล้ว ซึ่งผมก็จะต้องวางไว้ก่อน แล้วก็ไปดูคิวลูกค้าว่าลูกค้ายังรออยู่ไหม 322 วินาที ผมก็จะทำได้อยู่ ซึ่งผมก็จะไปเอาจานมานะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมเอาจานมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่กับ 300 วิว ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมช่องของเราแล้วก็กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณมากจริงๆครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะเอาไป ให้ลูกค้าครับ แล้วผมก็จะมีเซอร์ไพรส์ก่อนปิดคลิปนี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็จะเอา คุณก็น่าจะรู้ว่าผมทำอะไรครับ
นี่
คุณไม่รู้หรอก ว่าผมจะทำอะไรอ่ะ
เอาควายมา อันนี้กินขลัง
Goodbye ครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันครับ เจอกันครับท่านผู้ชม Goodbye See you again next time สวัสดีครับ